Unshakeable การเงินอย่างโทนี่ รอบบินส์ คู่มือสู่อิสรภาพทางการเงิน โดยนักธุรกิจพันล้าน และโค้ชระดับโลก โดยโทนี่ รอบบินส์ EP 3 หลีกเลี่ยงพวกฉลาม เหตุผลข้อที่ 3 ในการเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือ ผมต้องการแสดงให้เห็นว่าเราจะหลีกเลี่ยงการถูกฉลามกินได้อย่างไร อย่างที่เราจะได้คุยกันที่หลัง หนึ่งในอุปสรรคชิ้นใหญ่ที่สุดในการไปถึงความสำเร็จทางการเงินก็คือ การมองให้ออกว่าใครที่คุณสามารถและไม่สามารถไว้ใจได้ มีผู้คนที่ยอดเยี่ยมมากมายทำงานอยู่ในอาณาจักรการเงิน ผู้คนที่จำวันเกิดของแม่ของพวกเขาได้เสมอ คนที่ใจดีกับเหล่าสุนัข และคนที่มีสุขอนามัยดีเยี่ยม แต่พวกเขาไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลผลประโยชน์ของคุณให้ดีที่สุดเสมอไป ผู้คนส่วนใหญ่ที่คุณคิดว่ากำลังจัดหาคำแนะนำทางการเงินมาให้อย่างตรงไปตรงมา จริงๆแล้วก็คือในหน้าซื้อขายนี่แหละ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะชอบมาในชื่ออื่นๆก็เถอะ พวกเขาได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโต ด้วยการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร กองทุนรวม บัญชีเพื่อการเกษียณ ประกัน หรืออะไรก็ตาม ที่สามารถจ่ายค่าเดินทางท่องเที่ยวครั้งต่อไปในบาฮามาสให้กับพวกเขาได้ ดังที่คุณจะได้เรียนรู้ในเร็วๆนี้ มีที่ปรึกษาเพียงไม่กี่รายเท่านั้นที่มีจรรยาบรรณในการเอาผลประโยชน์ของคุณเป็นที่ตั้ง ก่อนผลประโยชน์ของพวกเขาเอง หลังจากการเขียนหนังสือ Money Master the Game ผมได้เห็นอีกครั้งว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะถูกปั่นหัวโดย Wall Street ปีเตอร์ มัลล็อก นักวางแผนทางการเงินที่ได้รับการรับรอง และทนายความผู้ซึ่งผมให้ความนับถืออย่างมาก นัดคุยกับผมเพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งคลุมเครือที่ถูกอธิบายว่าข้อมูลสำคัญบางอย่างนั้นคืออะไร นิตยสารการลงทุน Barron's ให้คะแนนปีเตอร์และบริษัทของเขา Creative Planning ว่าเป็นที่ปรึกษาทางการเงินอันดับหนึ่งในอเมริกาในปี 2013 2014 และ 2015 ในขณะที่ Forbes ประกาศว่ามันเป็นที่ปรึกษาทางการเงินในแนวหน้าของสหรัฐอเมริกาในปี 2016 อ้างอิงจากการเติบโต 10 ปี และ CNBC จัดอันดับให้อยู่อันดับหนึ่งบริษัทจัดการความมั่งคั่งของสหรัฐอเมริกาในปี 2014 และ 2015 เมื่อผู้ที่มีประสบการณ์และชื่อเสียงอย่างปีเตอร์เข้ามาหาผม ผมรู้เลยว่าจะได้เรียนรู้บางอย่างที่มีค่าจริงๆ ปีเตอร์บินมาจากที่บ้านของเขาในเมืองแคนซัส เพื่อพบผมในลอสแอนเจลิส ที่ซึ่งผมกำลังจัดงาน Unleash the Power Within อยู่ตอนนั้นแหละ ที่เขาทิ้งระเบิดลงมา อธิบายว่าที่ปรึกษาบางคนที่ออกตัวว่าเป็นคนตรงไปตรงมา จริงๆแล้วหาประโยชน์จากพื้นที่สีเทาในทางกฎหมาย เพื่อขายผลิตภัณฑ์ที่เอื้อประโยชน์ให้กับพวกเขาเอง พวกเขาอ้างว่าเป็นผู้ได้รับความไว้วางใจ คนกลุ่มเล็กๆจากเหล่าที่ปรึกษา ผู้ซึ่งมีภาระหน้าที่ตามกฎหมาย ให้เอาผลประโยชน์ของลูกค้ามาเป็นอันดับหนึ่ง ในความเป็นจริงนั้น พวกเขาคือนักขายที่ไร้ยางอาย ผู้ซึ่งทำกำไรจากการบิดเบือนความจริง Unshakeable จะให้ข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดกับคุณ เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวคุณเองจากบรรดาหมาป่าในคราบของแกะ สิ่งสำคัญไม่แพ้กัน เราจะให้เครื่องมือและเกณฑ์มาตรฐานกับคุณ เพื่อให้จำแนกที่ปรึกษาที่ซื่อสัตย์ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ผู้มองหาผลประโยชน์สูงสุดให้คุณอย่างแท้จริง การนัดพบครั้งนั้นทำให้เกิดมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกับปีเตอร์ และนั่นทำให้เขามาเป็นผู้เขียนร่วมในหนังสือเล่มนี้ด้วย คุณไม่สามารถหาคนที่มีความรู้ ซื่อตรง หรือผู้ชี้นำอย่างตรงไปตรงมา บนหนทางนี้ได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว เขาพูดอย่างที่มันเป็น และเขารู้ว่าความจริงอยู่ที่ตรงไหน บริษัทของปีเตอร์ ซึ่งบริหารสินทรัพย์มูลค่า 22,000 ล้านดอลลาร์นั้น มีความเฉพาะตัว มหาเศรษฐีหลายคนมีสิ่งที่เรียกว่าสำนักงานครอบครัว เป็นทีมงานภายในที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องที่ซับซ้อนทุกๆเรื่อง ตั้งแต่การลงทุนและประกันภัย จนถึงการเตรียมการเรื่องภาษี การวางแผนจัดการกองมรดก ปีเตอร์เสนอคำแนะนำที่ครอบคลุมในระดับเดียวกันนี้ ให้ลูกค้าที่มีสินทรัพย์มากกว่า 500,000 ดอลลาร์ขึ้นไป อย่างแพทย์ ทันตแพทย์ ทนายความ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก พวกเขาเป็นชีพจรของเศรษฐกิจ และเห็นว่าพวกเขาสมควรได้รับการดูแล และความใส่ใจไม่น้อยกว่าที่พวกเขารวยล้นฟ้า ผมประทับใจมากกับวิสัยทัศน์ของปีเตอร์ ในการสร้างสำนักงานครอบครัวสำหรับทุกระดับ จนผมได้เข้าไปร่วมเป็นคณะกรรมการของ Creative Planning ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายจิตวิทยานักลงทุน และยังให้บริษัทนี้ดูแลการลงทุนและการวางแผนการเงินของผม จากนั้นผมก็เข้าพบปีเตอร์ด้วยไอเดียสุดโต่งว่าเขาอยากจะสร้างแผนกใหม่ที่ให้บริการครอบคลุมระดับเดียวกันให้แก่ลูกค้าที่มีสินทรัพย์ระดับ 100,000 ดอลลาร์ ซึ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเดินทางสร้างความมั่งคั่งหรือเปล่า ปีเตอร์ผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกับผมในการที่ช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตกลงทำอย่างที่ผมเสนอ ผมยินดีที่จะบอกคุณว่าบริษัทของเราจะตรวจสอบสถานะปัจจุบันของคุณและเป้าหมายของคุณโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายช่วยคุณสร้างแผนการเงินแบบส่วนตัว คุณอาจตัดสินใจว่าจะควบคุมการเงินของคุณด้วยตัวเองแต่ถ้าคุณตัดสินใจว่ามันจะมีประโยชน์ที่จะมีความเห็นที่สองจากบริษัทระดับแนวหน้าของประเทศเมื่อไหร่ คุณจะได้รับการต้อนรับจาก Creative Planning เสมอที่ www.getsecondopinion.com หนทางข้างหน้า ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ผมอยากจะแสดงให้คุณเห็นแผนที่ของหนทางข้างหน้า เพื่อที่คุณจะสามารถเห็นด้วยตาตัวเองว่า เนื้อหาแต่ละบทจะช่วยคุณได้อย่างไร หนังสือ Unshakeable ถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกคือ หนังสือแห่งกฎเกณฑ์ Rule Book สำหรับเรื่องของความมั่งคั่ง และความสำเร็จทางการเงิน ทำไมเริ่มต้นด้วยหนังสือแห่งกฎเกณฑ์ล่ะ ถ้าคุณไม่รู้จักกฎทั้งหลายของเกมการเงิน คุณจะไปหวังถึงชัยชนะได้อย่างไร สิ่งที่ฉุดรั้งพวกเราเอาไว้คือความรู้สึกสับสนในหัว มันช่วยไม่ได้ที่โลกแห่งการเงิน ดูเหมือนจะมีเรื่องต้องคิดเยอะและซับซ้อนเกินไป ในตลาดมีหุ้นให้เลือกมากกว่า 40,000 ตัว จากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งรวมถึงหุ้น 37,000 ตัว ในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาด้วย เมื่อสิ้นปี 2015 ยังมีกองทุนรวมอีกมากกว่า 9,500 กองทุน นับแค่ในอเมริกาเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามีจำนวนกองทุนมากกว่าจำนวนหุ้นเสียอีก ตลกอะไรอย่างนี้ หากรวมกับกองทุน ETF Exchange Traded Funds เกือบอีก 1,600 กองทุน ตอนนี้คุณจะได้ประจันหน้ากับตัวเลือกในการลงทุนต่างๆ มากมาย ซึ่งเริ่มจะทำให้คุณหัวหมุนแล้ว คุณจินตนาการออกไหมว่า คุณกำลังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ขายไอศกรีม และมีรสชาติให้เลือกมากกว่า 50,000 รสชาติ คุณและผมจำเป็นที่จะต้องมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด เพื่อสามารถจัดระเบียบความยุ่งเหยิงนี้ ดังที่คุณจะได้พบในบทที่ 3 หนึ่งในกฎที่เรียบง่ายที่สุด แต่สำคัญที่สุดก็คือ ผลกระทบจากค่าธรรมเนียม กองทุนรวมจำนวนมากมีการบริหารในเชิงรุก ซึ่งหมายความว่ามันถูกดำเนินการโดยกลุ่มคนที่พยายามเลือกการลงทุนที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ดีที่สุด เป้าหมายของพวกเขาคือ เอาชนะตลาดให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาพยายามที่จะเอาชนะกลุ่มของหุ้นที่เป็นผู้นำไม่ได้ถูกบริหารโดยตรง อย่างดัชนี S&P 500 ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งในดัชนีที่มีอยู่มากมาย ซึ่งติดตามตลาดที่มีความเฉพาะตัวทั่วโลก แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ บริษัทกองทุนที่บริหารเชิงรุกนั้น คิดค่าธรรมเนียมก้อนโต เพื่อผลตอบแทนในการบริการของพวกเขาเหล่านี้ ฟังดูก็ยุติธรรมดีใช่ไหม ปัญหาก็คือกองทุนส่วนใหญ่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมในการคิดค่าธรรมเนียมสูงๆ แต่ทำหน้าที่ได้ยอดแย่ในการเลือกการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ หนึ่งในงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า 95% ของกองทุนรวมนั้น ล้มเหลวที่จะเอาชนะตลาดในช่วงเวลากว่า 15 ปี ผลลัพธ์น่ะเหรอ คุณจ่ายมากเกินไปให้กับผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน มันเหมือนกับคุณจ่ายเงินซื้อรถเฟอร์รารี่ และระหว่างขับรถจากศูนย์ตัวแทนจำหน่ายกลับบ้าน ก็ถูกแซงด้วยรถแทรกเตอร์ที่วิ่งสะบัดโคลนใส่เต็มไปหมด กองทุน Hedge Fund vs กองทุนรวม vs กองทุนดัชนี สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย กองทุน Hedge Fund คือกองทุนรวมส่วนบุคคลที่สามารถลงทุนได้เฉพาะนักลงทุนที่มีความมั่งคั่งสูง ผู้บริหารที่มีความยืดหยุ่นในการเก็งทิศทางของตลาดทั้งสองทิศทาง ขึ้นหรือลง พวกเขาคิดค่าบริหารก้อนมหึมา ส่วนใหญ่ 2% และส่วนแบ่งกำไร โดยปกติแล้ว 20% ของกำไรถูกแบ่งให้ผู้บริหาร กองทุนรวมคือกองทุนที่คนทั่วๆไปสามารถลงทุนได้ ในกรณีส่วนใหญ่เป็นการบริหารเชิงรุก โดยทีมบริหารจะสร้างพอร์ตโฟลิโอ ซึ่งประกอบด้วยหุ้น พันธบัตร หรือสินทรัพย์อื่นๆ และทำการซื้อขายสินทรัพย์ในมืออย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งหวังเอาชนะตลาด กองทุนดัชนีก็เป็นกองทุนที่บุคคลทั่วไปสามารถลงทุนได้เช่นกัน แต่ไม่มีการบริหารเชิงรุกแต่อย่างใด กองทุนจะลงทุนหุ้นทุกตัวในดัชนี ตัวอย่างเช่น กองทุนอาจจะลงทุนถือหุ้นทั้ง 500 ตัว ในดัชนี S&P 500 แย่ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเวลาค่อยๆผ่านไป ค่าธรรมเนียมนั้นจะรวมกันเป็นก้อนใหญ่ ถ้าคุณจ่ายค่าธรรมเนียมมากกว่า 1% ต่อปี มันจะมีค่าเท่ากับรายได้เพื่อการเกษียณ 10 ปีเลยทีเดียว หลังจากที่เราแสดงให้คุณเห็นวิธีหลีกเลี่ยงกองทุน ที่คิดค่าใช้จ่ายมากเกินไป แต่ทำผลงานได้ต่ำ คุณสามารถประหยัดได้มากพอๆกับรายได้ 20 ปี ถ้านั่นคือทั้งหมดที่คุณได้เรียนรู้จากส่วนแรกของหนังสือเล่มนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณได้เลย แต่ยังมีอีกมาก ดังที่เราได้กล่าวเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก เราจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีที่จะหลีกเลี่ยงนักขาย ผู้ให้คำแนะนำ โดยเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่สร้างความเสี่ยงให้สุขภาพทางการเงินของคุณ และวิธีที่จะหาที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญ ผู้ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เคยมีคำกล่าวไว้ว่า เมื่อคนที่มีประสบการณ์มาพบกับคนที่มีเงิน คนที่มีประสบการณ์จะกลับไปพร้อมกับเงิน และคนที่มีเงินจะกลับไปพร้อมกับประสบการณ์ เราจะเผยให้คุณเห็นว่าจะหาวิถีทางเกมนี้อย่างไร เพื่อที่คุณจะไม่ถูกเอาเปรียบอีกครั้ง ในส่วนที่ 2 ของ Unshakeable คือคู่มือทางการเงิน Financial Playbook มันจะแสดงให้คุณเห็นอย่างชัดเจนว่าต้องทำอะไร เพื่อที่คุณสามารถวางแผนการลงมือของคุณได้อย่างเหมาะสมในตอนนี้เลย สำคัญที่สุดคุณจะได้เรียนรู้ แก่นแท้4ประการ ชุดหลักการที่ง่ายๆ แต่ทรงพลัง ซึ่งสืบเนื่องมาจากการสัมภาษณ์ของผมกับสุดยอดนักลงทุนของโลกกว่า 50 คน ถึงแม้พวกเขาจะมีหนทางที่แตกต่างกันมากมายในการทำเงิน แต่ผมสังเกตได้ว่าพวกเขาต่างมีกฎเกณฑ์ในการตัดสินใจพื้นฐานร่วมกัน ผมพบว่าแก่นแท้ทั้ง4ประการเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของผม และผมตื่นเต้นที่จะมอบความรู้เหล่านี้ให้คุณนำไปใช้ด้วย ถัดไปคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปราบหมี อีกนัยยะหนึ่งก็คือการสร้างพอร์ตโฟลิโอกระจายความเสี่ยง เพื่อที่ตะกร้าไข่ของคุณจะไม่ถูกทำลายเมื่อตลาดขาลง ตลาดหมีมาถึง อันที่จริงแล้ว คุณจะได้เรียนรู้ที่จะทำกำไรอย่างมากจากโอกาสที่เกิดขึ้นจากความกลัวและความโกลาหล สิ่งที่คนส่วนมากไม่ตระหนักก็คือความสำเร็จในการลงทุนนั้น ส่วนใหญ่แล้วมาจากจัดสรรสินทรัพย์อย่างชาญฉลาด มันคือการรู้อย่างแม่นยำว่าจะใส่เงินของคุณลงไปเท่าไหร่ในชนิดของสินทรัพย์ที่ต่างกัน เช่น หุ้น พันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ และเงินสด ข่าวดีก็คือคุณจะได้เรียนรู้สิ่งนี้จากเซียนการเงินอย่างเรย์ คาลิโอ เดวิด สเวนเซน และปีเตอร์ มันล็อกของเรา ถ้าคุณรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการลงทุน คุณอาจสงสัยเหมือนที่นักข่าวการเงินคนหนึ่ง ถามผมเมื่อเร็วๆนี้ว่า ไม่ใช่แค่ซื้อกองทุนดัชนี และถือมันไว้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ คาลิโอ สเวนเซน วอร์เรน บัฟเฟตต์ และแจ็คโบเกิล ต่างบอกผมว่าการถือดัชนีเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดสำหรับคนทั่วๆไปอย่างคุณและผม หนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมกองทุนดัชนีถูกออกแบบมาให้ได้ผลตอบแทนเท่ากับตลาดพอดี ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างวอร์เรนหรือเรย์ คุณควรจะยึดเอาผลตอบแทนเท่าตลาดไว้ซะจะดีกว่า แทนที่จะพยายาม แต่ค่อนข้างจะแน่นอนที่จะไม่ประสบผลดี เอาชนะตลาดที่ดีไปกว่านั้นคือ กองทุนดัชนีคิดค่าใช้จ่ายน้อยมาก ช่วยรักษาความมั่งคั่งของคุณได้ในระยะยาว ผมได้แต่หวังว่ามันจะง่ายอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ในฐานะที่ผมเป็นนักเรียน วิชาพฤติกรรมมนุษย์มาทั้งชีวิต ผมบอกคุณได้เลยว่า ผู้คนส่วนมากพบว่ามันยากมากจริงๆ ที่จะนั่งเฉยๆ และอยู่ในตลาด เมื่อทุกสิ่งกำลังยุ่งเหยิง กลยุทธ์การซื้อและถือ มีแนวโน้มว่าจะหลุดออกนอกหน้าต่างไปแล้ว ถ้าคุณมีสติมั่นคงอย่างหินผาแบบบัฟเฟตต์หรือโบเกิลนั้นยอดมาก แต่ถ้าคุณต้องการจะรู้ว่าผู้คนส่วนมากมีพฤติกรรมอย่างไรภายใต้ความเครียดแล้วก็ ลองไปดูผลงานวิจัยของเดลบ้า หนึ่งในบริษัทผู้นำด้านการวิจัยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเงิน เดลบ้าเปิดเผยว่ามีความแตกต่างมหาศาลระหว่างผลตอบแทนของตลาด และผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนได้รับจริงๆ ยกตัวอย่าง S&P 500 ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 10.28% ต่อปี ตั้งแต่ปี 1985 ถึง 2015 ด้วยอัตรานี้เงินของคุณจะเพิ่มเป็นเท่าตัวทุกๆ 7 ปี ขอบคุณพลังของการทบต้น คุณอาจทำแบบนี้ได้ โดยการถือกองทุนดัชนีที่ลงทุนตามดัชนี S&P 500 มาตลอด 30 ปี เอาเป็นว่าคุณลงทุนไป 50,000 ดอลลาร์ในปี 1985 มันจะมีมูลค่าเท่าใดในปี 2015 คำตอบคือ 941,613.61 ดอลลาร์ เกือบจะเป็นล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แต่ในขณะที่ตลาดให้ผลตอบแทน 10.28% ต่อปีนั้น เดลบ้าพบว่านักลงทุนทั่วไปนั้นทำผลตอบแทนได้เพียง 3.66% ต่อปี ตลอดเวลา 30 ปีนั้น ในอัตรานั้นเงินของคุณจะโตเท่าตัวทุกๆ 20 ปี ผลลัพธ์น่ะเหรอ แทนที่จะได้ลาภลอย 1 ล้านดอลลาร์ คุณจะได้เพียง 146,996 ดอลลาร์เท่านั้นเอง อะไรเป็นคำอธิบายช่องว่างขนาดใหญ่โตของผลตอบแทนนี้ล่ะ ส่วนหนึ่งมันเกิดจากผลกระทบสุดวินาศของค่าธรรมเนียมการจัดการที่มากเกินไป ค่าคอมมิชชั่นของนายหน้าที่ผิดธรรมดา และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ถูกซ่อนเอาไว้ ซึ่งเราจะได้ถกกันในบทที่ 3 ค่าเสียหายเหล่านี้สูบผลตอบแทนของคุณออกไปเรื่อยๆ เทียบได้กับการถูกแวมไพร์ไร้เมตตาดูดเลือดของคุณออกไปตอนกลางคืน ขณะที่คุณกำลังหลับอยู่ แต่มันยังมีจำเลยอื่นด้วย ธรรมชาติของมนุษย์ อย่างที่คุณกับผมรู้กัน พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวต่ออารมณ์ ซึ่งสามารถทำสิ่งบ้าบอทั้งหลาย ภายใต้อิทธิพลของอารมณ์ เช่น ความกลัวและความโลภ ดังที่นักเศรษฐศาสตร์ในตำนานของมหาวิทยาลัยพรินสตัน เบอร์ตัน มันคีน บอกผมไว้ เจ้าอารมณ์จับเราไว้อยู่หมัด และเราในฐานะนักลงทุน มีแนวโน้มที่จะลงมือทำสิ่งงี่เง่าทั้งหลาย ตัวอย่างเช่น พวกเรามักชอบที่จะเอาเงินไปใส่ในตลาด และดึงเงินออกมาผิดเวลา คุณน่าจะรู้จักคนที่ตื่นตาตื่นใจกับช่วงตลาดขาขึ้น และใช้เงินที่พวกเขาไม่ควรจะเสีย เข้าไปเสี่ยงด้วยความชะล่าใจ คุณอาจจะรู้จักคนที่กลัว และขายหุ้นทั้งหมดของเขาในปี 2008 เพียงเพื่อจะพลาดกำไรก้อนโต ตอนที่ตลาดดีดตัวกลับในปี 2009 ผมใช้เวลาไปกว่า 4 ทศวรรษ สอนเกี่ยวกับจิตวิทยาความมั่งคั่ง ดังนั้นในส่วนที่ 3 ของ Unshakeable ผมจะเผยให้คุณเห็นว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณอย่างไร เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดธรรมดาธรรมดาที่ถูกผลักดันโดยอารมณ์ ทำไมมันถึงสำคัญนัก เพราะว่าคุณไม่สามารถใช้กลยุทธ์แห่งชัยชนะในหนังสือเล่มนี้ ได้จนกว่าคุณจะได้เรียนรู้ที่จะหยุดเสียงตัวร้ายภายในใจของคุณซะ จากนั้นพวกเราทุกคนจะหาคำตอบว่าอะไรที่จะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุด อะไรกันแน่ที่คุณไล่ตามอยู่จริงๆ คุณจะสามารถเข้าถึงความสุขขั้นสุดยอด ที่คุณต้องการในชีวิตได้อย่างไร เงินจำนวนมาก คือสิ่งที่คุณตามหาอยู่อย่างนั้นหรือ หรือมันคือความรู้สึกที่คุณคิดว่าเงินจำนวนมากสามารถมอบให้ได้ พวกเราหลายคนเชื่อหรือจินตนาการไปเองว่า เงินจะนำความสุขมาให้เรา ในจุดที่เรารู้สึกเป็นอิสระ ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และปลื้มปริ่มยินดี แต่ความจริงก็คือ คุณสามารถไปถึงสภาวะที่สวยงามเหล่านั้นได้ ตอนนี้เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดไหนของความมั่งคั่งทางวัตถุ แล้วจะรออะไรเพื่อมีความสุข สุดท้ายนี้ในภาคผนวกท้ายเล่ม เราได้ใส่แผนที่นำทางที่ประเมินค่าไม่ได้ เพื่อนำไปใช้กับที่ปรึกษาทางการเงิน และที่ปรึกษาทางกฎหมายของคุณ ลำดับขั้น4รายการนี้จะนำทางคุณเพื่อปกป้องสินทรัพย์ของคุณ สร้างความมั่งคั่งทางการเงิน และเตรียมการสำหรับสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ แถมพิเศษ คุณจะได้ค้นพบวิธีประหยัดภาษีอีกหลายวิธีด้วย เจ้างูและเส้นเชือก แต่ก่อนสิ่งอื่นใด ผมต้องการจะบอกคุณเกี่ยวกับบทถัดไป เพราะผมเชื่อมั่นว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณไปเลย อันที่จริงแล้ว เพียงแต่คุณอ่านเฉพาะบทที่2และข้ามผ่านเนื้อหาส่วนอื่นๆในหนังสือเล่มนี้ คุณก็อยู่บนเส้นทางที่จะเก็บเกี่ยวผลรางวัลที่แสนวิเศษแล้ว เหมือนที่ผมเคยกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ นี่คือช่วงเวลาแห่งความไม่มั่นคงเป็นอย่างมากสำหรับผู้คนส่วนใหญ่ เศรษฐกิจระดับโลกยังคงอ่อนปวกเปียก แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้ว รายได้ของชนชั้นกลางหยุดนิ่งมาเป็น10 ปี เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าหลายๆอุตสาหกรรมไป โดยที่เราไม่อาจรู้ได้เลยว่างานอะไรจะยังคงมีตัวตนอยู่ในอนาคต และจากนั้นก็ยังคงมีความรู้สึกระแวงว่าตลาดขาลงต้องมาถึงหลังจากที่ผลตอบแทนเป็นบวกมาหลายปี ผมไม่รู้เรื่องของคุณหรอก แต่ความไม่มั่นคงนี้ทำให้หลายๆคนเริ่มหวาดกลัว และนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมลงมือสร้างความมั่งคั่ง โดยการลงทุนในตลาดการเงิน และกลายเป็นเจ้าของในระยะยาวของระบบเศรษฐกิจนี้ ไม่ใช่เป็นแค่เพียงผู้บริโภค ในบทถัดไปนั้นจะเป็นยาถอนพิษให้กับความกลัว เราจะพาคุณก้าวผ่านความจริงแท้ 7 ประการ ที่จะปรับความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับการทำงานของตลาดและของเศรษฐกิจ รวมถึงรูปแบบของอารมณ์ที่เป็นตัวขับเคลื่อน คุณจะได้เรียนรู้ว่าการปรับฐานและการตกลงอย่างหนักของตลาด เกิดขึ้นบ่อยอย่างน่าประหลาดใจ แต่มันไม่เคยอยู่ตลอดไป นักลงทุนที่ดีที่สุดเตรียมพร้อมสำหรับความผันผวนนี้ การขึ้นและลงที่ตื่นเต้นเร้าใจ และนำมันมาใช้ให้เป็นข้อได้เปรียบ หลังจากที่คุณเข้าใจรูปแบบพวกนี้แล้ว คุณสามารถลงมือได้โดยไร้ความกลัว ไม่ใช่เพราะว่าคุณบังคับใจตัวเอง แต่เป็นเพราะว่าคุณมีความรู้และจิตใจที่มองเห็นได้ชัดเจน ในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง สิ่งนี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวที่คุณอาจจะจำได้เกี่ยวกับพระในศาสนาพุทธรูปหนึ่ง ที่กำลังเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนบนถนนชนบท ท่านเหลือบไปเห็นงูพิษกำลังขวางทางอยู่ ท่านตกใจและวิ่งสุดขีดไปในทิศทางตรงข้าม เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านกลับมายังจุดเกิดเหตุน่ากลัวนั้น แต่ตอนนี้ในแสงสว่างของเวลากลางวัน ท่านถึงได้เห็นว่างูหางกระดิ่งที่ขวางทางอยู่นั้น เป็นเพียงเส้นเชือกไร้พิษสงเส้นหนึ่ง ในบทที่2จะแสดงให้คุณเห็นความตระหนกของคุณ ที่ไม่มีเหตุผลว่างูที่คุณกลัวนั้นเป็นเพียงเชือกเส้นเดียวเท่านั้น ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญนัก นั่นก็เพราะคุณไม่สามารถเอาชนะเกมนี้ได้เลย จนกระทั่งคุณมีความมั่นคงทางอารมณ์ที่จะเข้าไปและยืนหยัดให้ได้ในระยะยาว หลังจากที่คุณเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีงูตัวไหนขวางทางคุณอยู่ คุณสามารถเดินอย่างสบายใจ และมั่นใจไปบนเส้นทางของอิสรภาพทางการเงินได้ คุณพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย บทที่ 2 หน้าหนาวกำลังจะมาถึง แต่เมื่อไหร่ล่ะ เตรียมเสื้อกันหนาวไว้นะครับ เอาไว้ใส่ฟังใน EP ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ EP ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ